สวัสดีครับ ชื่อเจมส์นะครับกลวัฒน์เพชรสลับแก้ว อยู่ชั้นม.6/5 เลขที่ 4 โรงเรียนบดินทร์เดชา2
โรงเรียนนะ ทำไมถึงมาเรียนโรงเรียนเนี่ย
ก็ อยู่ใกล้บ้านดีครับ เดินทางสะดวก
เอาสวสองไม่ใกล้เหรอ
สว2ไม่ไกลไกลเลยครับ
เวลาว่างกลวัฒน์ชอบทำอะไรครับ
เล่นหุ้นเล่นหุ้น
ก็ เล่นทุกอย่างครับ มอไซค์จักรยาน รถยนต์ หุ่นหอยหมอย
<laughs> เอาแล้วครับ
ก็เวอร์ไปแล้วแล้ว
ว่า
คุณกลวัฒน์ชอบกินอะไรครับ อาหารจานโปรดของคุณกลวัฒน์
กินข้าวนะครับ อะไรกินได้หมด ผมก็กินหมดนะครับ
ครับ แล้วความชอบส่วนตัวนี่คุณกลวัฒน์เป็นคนชอบอะไรครับเอาแบบส่วนตัวเลยครับ
ชอบนุกครับ
ซื้อ
ไอ้เหี้ยตาย ชอบเหี้ยอะไรอะ ผมก็
ไม่รู้เหรอ
ชอบเหี้ยอะไรดีวะ
ไม่รู้
ชอบภาพยนตร์แนวไหนครับ
นานไปแล้วนานไปแล้วนี่นานไปแล้ว
อ่า
เอาเป็นคำถามเป็นคำถามครับ
พี่บ่าวคิดว่าตัวเองมีจุดเด่นด้านไหนครับ
เด่นก็หน้าตานะครับ จุดเด่นผม
ไอ้ยะพอนันเดชกูกินนี่ยะ
อุดยอ
แล้วจุดด้อยอ่ะจุดด้อย
จุดด้อยนี่หาไม่ได้ครับ ดีทุกอย่าง
โอ้โหไอ้ยะโอ้ยพ่อเคนภูมิ
โอดอ
แล้วอนาคตที่กลวัฒน์อยากทำอะไรครับ
ผมก็
อยากเป็นอะไรดีกว่าอยากเป็นอะไรอนาคต
อยากเป็นคนเนี่ยแหละครับ มันคงเป็นอะไรไม่ได้แล้ว
อยากเรียนที่ไหนครับอยากเรียนที่ไหน
ถ้าพูดแบบนี้อยู่แถวบ้านผมปากแตกไปแล้วเนี่ยครับ
พี่บ่าว
อนาคตอยากอยู่มหาลัยแล้วครับอยากเรียนคณะอะไรมหาลัยอะไรครับ
อยากอยู่ที่ไหน
คณะหมูกรอบครับ เอ้ย
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่คณะหมูกรอบครับคณะครับคณะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่คณะครับ
กูขอให้อนาคตมึงสมหวัง
คณะเศรษฐศาสตร์ จบไปเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเงินอะไรอย่างนี้
อ๋อขอให้สมหวังสมหวังครับ
อนาคตเนี่ยครับนักลงทุนแห่งประเทศ
แล้วเอาถามคำถามนี้อันนี้คำถามแบบเขาเรียกไคลแม็กจุดไคลแม็กเลย
ครับถามเลยครับ
สเปคของผู้หญิงของคุณกรวัฒน์นี่เป็นยังไงครับ
โหคำถามนี้ผม
ทำไมไม่ถามผมแล้วครับเมื่อกี้เนี่ย
ตอบได้ยากมากเลยนะครับเนี่ย ก็ต้องขาวสวย ขานี่ต้องเล็ก นมที่ต้อง
เอาสวยเหมือนเล็ก
หั
ขาวสวยมวยอึมนมเล็กดัดฟัน
วตั้งเถิกเหมือนเมืองโอนโมก
เหนือหด
นะ
ยัง
พี่กลวัฒน์คิดยังไงกับเพื่อนครับ
เมื่อกี้ตัดออกเลยนะครับ เมื่อกี้
โอเคครับก็นี่ก็จะจบแล้วฝาก
พี่ กลครับพี่กลคิดยังไงกับเพื่อนที่มีอยู่ตอนนี้ครับ
ก็
ฝากถึงคนชื่อ
จะฝากถึงอะไร
ฝากถึงเพื่อนทุกคนที่มีอยู่ตอนนี้
สนุกสนานเฮฮานะครับ เรียนก็ไม่เรียน ชวนเพื่อนโดดตลอด
ใครวะ
<laughs> ไม่รู้
ใครวะ
จะไปไหนไปกันไง
เนี่ย
ไปไหนไปกันชวนไหนไปก็ไปหมด
จะจบแล้วพูดอะไรหน่อย
ไม่ได้อยู่แต่โรงเรียนอย่างเดียว เรียนก็เรียน เล่นก็เล่น แบ่งเวลาให้ถูก
จะจบแล้วพูดอะไรหน่อยครับ
ฝากอะไรถึงเพื่อนรุ่น20หน่อยครับ
ใช่จะจบแล้วพูดอะไรหน่อย
ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนครับ จบไปก็คงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
อ๋อนี่มึงจะทิ้งใช่ไหม
เราเจอดิครับเจอ
นี่มึงจะทิ้งใช่ไหม
ก็อยู่มหาลัยก็คงได้เจอกันน้อยลง ครับ
นะครับ
บ๊ายบาย ครับ